ตอนที่หนึ่งอาณาจักรสวนเทียน ดูนั่นสิศิษย์พี่หลูมาแล้ว วันนี้ข้าต้องนัดเจอกับศิษย์พี่หลูให้ได้ไปเร็วข้าต้องเป็นคนหนึ่งที่สามารถคบหากับศิษย์พี่หลูได้ ศิษย์พี่ใหญ่ตำหนักตรงหัว หลูวูหมิงศิษย์พี่หลูศิษย์พี่หลูครับศิษย์พี่มองมาทางข้าหน่อยสิ ศิษย์พี่คืนนี้ท่านว่างไหมข้าคิดว่ากลางคืนเจ้าไม่ฝึกฝนอย่างนั้นหรือข้าไม่แปลกใจเลยที่ทำไมพลังของเจ้าถึงอยู่แค่ระดับนี้ ศิษย์น้องหลูข้าไม่เข้าใจวิธีการฝึกบางส่วนคืนนี้เจ้าพอที่จะมีเวลาว่างมาซีเนะข้าได้หรือไม่ท่านไม่ละอายใจบ้างเหรอที่ตัวเองเป็นศิษย์พี่แต่มาขอให้ศิษย์น้องอย่างข้าช่วยซีเนะกัน ศิษย์พี่ข้าเพิ่งได้เรียนรู้วิชาหนึ่งที่ดีมากๆเลยล่ะข้าไม่รู้ว่าศิษย์พี่จะสนใจไหมถ้าหากศิษย์พี่ศิษย์น้องมีพรสวรรค์จริงๆเส้นนั้นหากข้ามีเวลาข้าจะไปเยี่ยมเยียนเจ้าแล้วกัน เจ้ามีวาสนาจริงๆทำไมต้องเป็นเจ้าด้วยนะมานี่เลยนะเจ้าหนูเจ้าอย่าเพิ่งได้ใจไปหน่อยเลยเฮ้อแต่คนโง่เขลาอย่างเจ้ากว่าข้าจะมีเวลาให้เจ้าก็คงจะรอไปสักพันปีแล้วล่ะ ดูนั่นสิศิษย์พี่ใหญ่มาแล้วศิษย์พี่ใหญ่ ศิษย์พี่ใหญ่งั้นเหรอ ศิษย์พี่ใหญ่มองมาที่ข้าหน่อยค่ะว้าวศิษย์พี่ใหญ่หล่อเหลายิ่งนะ ศิษย์อาวุโสตำหนักตรงหัวเมิ่งเทียนอี หลีกทางหน่อยอายศิษย์พี่ใหญ่สัมผัสข้าด้วยน่าอิสาจังนางเป็นลมไปแล้ว ศิษย์พี่เมิ่งเทียนอันผู้นำของเหล่าสาวกตำหนักตรงหัวด้วยภูมิหลังของตระกูลที่โดดเด่นและพรสวรรค์ที่พิเศษกว่าคนอื่นเขาจึงถือว่าเป็นผู้ที่มีโอกาสรู้แจ้งและเป็นอมตะในบรรดาสาวกมากที่สุดและที่สำคัญที่สุด ศิษย์พี่ข้าสงสัยว่าคืนนี้ท่านพอจะมีเวลามาซีเนะข้าไหมเขาเป็นบุรุษที่หล่อเหลาจริงๆเขาต้องเป็นของข้า เมื่อเร็วๆนี้ข้ามักจะเจอปัญหาคอขวดเสมอ ในตอนที่ข้าฝึกฝน เจ้าขวางทางข้าอยู่หลีกทางไปไว้ ข้าขออธิษฐานอย่างสุดหัวใจพวกเจ้าที่มีความคิดแต่กิเลสตัณหาอย่าได้มาเข้าใกล้ข้า ศิษย์พี่ใหญ่ปฏิเสธศิษย์พี่ลูลาแม้แต่ศิษย์พี่ลูก็ยังพ่ายแพ้ศิษย์พี่ใหญ่แสวงหาความจริงสุดหัวใจจริงๆข้าปฏิเสธไม่ได้เลยว่าเขาเป็นคนเดียวที่ทำให้หัวใจของข้าเต้นแรงเส้นนี้ศิษย์พี่ใหญ่ที่เอาแต่ใจแบบนี้เขาดูหล่อมากจริงๆ นี่ข้ากำลังทำอะไร เกือบจะโดนหลอกแล้วไม่ล่ะ ศิษย์น้องหลูนั้นกำลังหลอกข้าและอยากให้ข้านั้นเป็นสุนัขของนาง ข้าไม่ยอมโดนหลอกเด็ดขาด ข้าเป็นศิษย์พี่ของตำหนักตงหัว ผู้มีพรสวรรค์ที่โดดเด่นที่สุดในโลกฝึกฝนอมตะแห่งนี้ ข้าจะไม่มีวันทำผิดพลาดซ้ำรอยชาติที่แล้วเป็นอันขาด ศิษย์พี่ใหญ่อะไรกัน เจ้าคือนักเดินทางข้ามเวลา ไม่ต้องกังวล มีข้าอยู่ เจ้าจะไม่มีทางทำพลาดแบบเดิมอีกแล้ว อย่าสงสัยมากนัก ด้วยความช่วยเหลือของข้า เจ้าเพียงแค่ต้องอ่อนโยนกับนาง แล้วนางจะเป็นของเจ้า ตราบใดที่เจ้าเต็มใจ ข้าสามารถทำให้เจ้าบ่มเพาะคู่ได้ตลอดเวลาเลยนะ การบ่มเพาะคู่น่ะมันล้าสมัยไปแล้ว และยังไม่มีประสิทธิภาพอีกด้วย ทั้งยังลำบากอีกด้วย หา ข้าคิดว่าเจ้าไม่เข้าใจอะไรเลย การบ่มเพาะคู่ที่ข้าจะสอนน่ะ มันน่าตื่นเต้นมากกว่าอีก เมิ่งเทียนอัน เจ้าลองพูดมาว่าจะเลือกอะไร เขาหายไปไหนแล้ว เมิ่งเทียนอันออกมานะ เจ้าไปซ่อนตัวอยู่ที่ไหน ข้านั้นมีนามว่าเมิ่งเทียนอัน แต่ตัวตนที่แท้จริงของข้าก็คือนักเดินทางข้ามเวลา และแท้จริงแล้วทั้งสองคนนั้น หนึ่งเดือนก่อน นี่ข้าอยู่ที่ไหน ยินดีด้วย ขอแสดงความยินดีที่เจ้าได้เป็นนักเดินทางข้ามเวลา ในเมื่อเจ้าตายแล้ว โปรดรับระบบโกงไปจากข้าด้วย เอาละ มาทำสัญญากับข้าแล้วเจ้าจะได้กลายเป็นคนที่แข็งแกร่งที่สุด เดี๋ยว รอเดี๋ยวก่อน เจ้าอย่าได้พึ่งตัดสินใจ คนผู้นี้ควรเป็นของข้า นี่เจ้าเข้าใจไหมว่ามาก่อนได้ก่อน และเวลาอธิบายของข้าก็ยังไม่หมดอีกด้วย หาเวลาอะไรของเจ้ากันใครจะไปสนใจ พูดไปก็เปล่าประโยชน์ยังไงซะเขาก็เลือกข้าแน่นอน หาก่อนหน้านี้เจ้าก็มาตัดสินลำดับความสำคัญกับข้า แล้วเจ้าก็พ่ายแพ้เจ้าไม่ยอมรับมันหรือ ข้าเป็นปีศาจ ข้าไม่ได้เกิดมาเพื่อยอมรับมัน เออ ขอโทษนะ ใครก็ได้ช่วยอธิบายให้ข้าฟังหน่อยได้ไหมว่ามันเกิดอะไรขึ้น เนื่องจากอิทธิพลที่สกปรกของปีศาจ ข้าเลยลืมลำดับขั้นตอนไป เฮ้อ เป็นเจ้าต่างหากล่ะที่อยากให้เขาทำสัญญาจนลืมขั้นตอนไปน่ะ ปั๊บเขาให้ฟื้นฟูความทรงจำ เจ้าเป็นนักศึกษาวิทยาลัยธรรมดา เพราะเจ้าได้เข้าไปช่วยเสี่ยวหัวจากพวกอันธพาล เจ้าเลยได้ใช้โอกาสนี้ในการเริ่มออกเดท ตั้งแต่นั้นเจ้าก็ทำงานหนักเก็บเงินเพื่อให้ผู้หญิงคนนั้นพอใจมากที่สุด แต่แท้จริงแล้ว เธอไม่รักเขาแล้ว ทำไมไม่เลิกกันล่ะ ไม่ต้องห่วงหรอกนะ มันสนุกจริงๆ ที่ได้เห็นเขาทำงานหนักเพื่อฉัน ให้ฉันได้เล่นสนุกกับเขาสักพักเธอ เธอนี่มันแย่จริงๆ หลังจากรู้ความจริงว่าถูกหลอก เจ้าก็จบชีวิตลง และเธอก็ใช้โอกาสนี้เปลี่ยนมาโอบกอดทายาทเศรษฐีอีกด้วย ความรักบริสุทธิ์ของเจ้าถูกหักหลัง นางตั้งใจเล่นสนุกกับเจ้าตั้งแต่แรกแล้ว นางแค่สนุกกับความรู้สึกนี้ไม่ได้มีความรักในตั้งแต่แรกแล้ว และเจ้าของร่างเดิมของเจ้าเมิ่งเทียนอานก็เหมือนกับเจ้ารักความงาม หลงรักคนสวย ถูกคนสวยเล่นเหมือนสุนัข บัดซบ ทั้งข้าและเจ้าของร่างนี้ทำไมต้องเจอเรื่องบ้าๆแบบนี้ด้วย ข้าใช้ความจริงใจของข้าเพื่อแลกกับผลลัพธ์นี่นั่นเหรอ เขาปลดปล่อยอารมณ์แล้วถึงเวลาแล้ว ข้าขอแนะนำตัวกับเจ้า ข้าเป็นระบบสวรรค์ที่สามารถช่วยให้เจ้านั้นบ่มเพาะเป็นผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกได้ ตราบใดที่เจ้าเลือกข้า ข้าสามารถทำให้เจ้าที่ต้องฝึกหนัก แต่กลับอยู่ในระดับรากหญ้าให้กลายมาเป็นผู้อยู่ยงคงกระพันในรวดเดียว ประสบความสำเร็จและมีชื่อเสียงไปทั่วใต้หล้า ข้านั้นมีนามว่าเสียนเม่ยเอ๋อ ระบบโกงที่เป็นตัวแทนของพลังแห่งความชั่วร้ายตราบใดที่เจ้าเลือกข้า ข้าสามารถทำให้เจ้าไม่มีผู้ใดเทียบได้ และหากเจ้าเป็นคนที่แข็งแกร่งที่สุดในใต้หล้า เจ้าจะสามารถทำทุกอย่างที่เจ้าต้องการได้ กลายเป็นอมตะดีกว่าตกนรกนะ เจ้าต้องตัดสินใจเลือก ข้า สถานที่ที่ข้าอยู่คือโลกแห่งการฝึกฝนอมตะใช่ไหม ใช่แล้ว นี่คืออาณาจักรส่วนเทียน ขออภัย แต่ข้าจะไม่เลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง ข้าอยากจะพึ่งพาความแกร่งของตัวเองเพื่อฝึกฝนให้เป็นเซียน ข้าที่โดนผู้หญิงหักหลัง ข้าได้ตัดสินใจแล้ว ข้าจะไม่มีวันเชื่อใจผู้หญิงคนไหนอีกแล้ว หาอะไรนะ อะไรกัน เนื่องจากข้านั้นไม่ได้เลือกพวกนาง พวกนางจึงอยู่ต่อและคุกคามข้า สั่งน่ารำคาญยิ่งนัก พวกนางสองคนต้องน่ารังเกียจเหมือนกับพวกผู้หญิงเจ้าเล่ห์พวกนั้นเป็นแน่ ข้าจะไม่มีทางเชื่อนางเด็ดขาด ทั้งหมดที่ข้าต้องทำก็คือ ข้าจะต้องสร้างโชควาสนาด้วยความพยายามของตัวข้าเอง กลับมาปัจจุบัน อ่า กะเกิดอะไรขึ้น ฮึไม่มีผู้ใดสู้ข้าได้เลยสักคนเดียว ตอนที่สอง ว่าไงเด็กน้อยสุดหล่อเหลา มาดูกันว่าเจ้าจะทำให้ข้าพอใจได้หรือไม่ ปีศาจหมาป่าส่วนหญิง ปีศาจหมาป่าที่อยู่ขอบเขตสร้างรากฐานขั้นสูงสุดงั้นเหรอ นางบุกเข้ามาในนิกายได้อย่างไรกัน โชคร้ายเสียจริง ทักษะในตอนนี้ของข้าไม่เหมาะที่จะเจอกับนาง ในช่วงวิกฤตเส้นนี้พลังของข้าเหมาะกับสถานการณ์ในตอนนี้มากกว่าเจ้า เจ้าต้องเลือกข้าเดี๋ยวนี้นะ ดูเหมือนว่านายท่านกำลังจะมีปัญหานะ ถ้าหากเจ้าเลือกข้า เจ้าจะสามารถข้ามผ่านความยากลำบากได้ น่ารังเกียจ ผู้หญิงสองคนนี้เริ่มดักจับข้าอีกแล้ว แน่นอนว่าข้าจะไม่เลือกใครทั้งนั้น ข้าซักจะแอบชอบเจ้าเสียแล้ว ทำไมเจ้าไม่มาเล่นกับข้าก่อนที่จะถูกข้าฆ่าล่ะ ฮะ เมิ่งเทียนอัน เจ้าอย่าได้รอช้า เจ้าควรที่จะรีบตัดสินใจได้แล้ว นายท่านเมิง อย่าได้ลังเล ข้ายังตายไม่ได้ ข้าเพิ่งได้เกิดใหม่เองนะ ไม่สิ แล้วข้าจะมาตกหลุมอุบายของพวกนางไม่ได้ อะ นึกออกแล้ว เข้ามาสิ เจ้าสุนัขตัวน้อย ข้าข้าซะสิ ถ้าเจ้ามีความสามารถมากพอ หา เจ้าสุนัขตัวน้อยงั้นเหรอ ตอนแรกข้าอยากจะเล่นกับเจ้าก่อน และจะฆ่าทิ้ง แต่ตอนนี้ข้าเปลี่ยนใจแล้ว เจ้าไม่ฆ่าข้าเสียเถอะ ไปลงนรกซะ แย่แล้ว นี่คือกายาศักดิ์สิทธิ์ที่จะขับไล่สิ่งชั่วร้าย และยังทำให้จิตใจของผู้โจมตีสับสนอีกด้วย นายท่านเมิงเลือกข้าแล้วใช้พลังนี้ตามที่เจ้าต้องการในอนาคต <laughs> ข้าชนะเดิมพันแล้ว ข้ามีค่าแค่อยู่กับพวกนางสองคนนี้เท่านั้น และพวกนางก็กลัวข้าตาย มันไม่ใช่เกมลับที่แย่ แต่ว่าข้าชอบเล่นแบบลุกมากกว่า ชอบแบบลุกมากกว่างั้นเหรอ ถ้างั้น นายท่านเมิง โปรดลองเคล็ดวิชาปีศาจ วิชานี้เป็นทั้งการโจมตีและการป้องกัน และยังสามารถรวบรวมวิญญาณร้ายเพื่อก่อเป็นรูปร่างต่างๆได้ด้วย ส่วนวิธีใช้ข้าได้ใส่เข้าไปในหัวของเจ้าแล้ว อะเจ้า นี่มันบ้าอะไรกัน หากเจ้าให้เขาเลือกข้ามันก็จบแล้ว ทำไมต้องให้เขาเลือกเจ้าด้วย ของแบบนี้มันต้องแก่นแย่งกันสิ วิชานี้ค่อนข้างน่าสนใจเลยทีเดียว <laughs> เจ้ากำลังพูดกับตัวเองอยู่งั้นหรือ เจ้าไม่คิดจะสนใจข้าเลยสินะ ข้าจะสีกเจ้าเป็นสินสิน เป็นแค่ปีศาจหมาป่าตัวน้อย เจ้ากล้าได้ยังไงถึงวิ่งเข้ามาในตำหนักตรงห่วงของข้าทะลวง เฮียฮ่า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 สาเกินไปสาเกินไปแล้ว ทุบ ฮ่าฮ่าฮ่ายังสาเกินไป มัด อะอะไรกัน อะอะไรกันน่ะ เกิดอะไรขึ้น ศิษย์ตัวน้อยอย่างเจ้ามีพลังขนาดนี้เซียวหรือ ตอนที่สามเจ้าคนซัวเมื่อคู่นี้ข้ายังไม่พร้อม ถ้าหากเจ้ามีความคิดแก่งจริง เจ้ามาสู้กับข้าอีกครั้งสิ ผู้ฝึกตนธรรมดาอย่างเขาเหตุใดถึงได้เซี่ยวซานวิชาระดับสูงเช่นนี้ แล้วนี้เขาคิดที่จะทำอะไรกับข้ากัน ข้าขอแนะนำให้เจ้าซื่อสัตย์ให้มากขึ้นนะ ไม่เช่นนั้นผู้อาวุโสและคนอื่นจะมารับเจ้าไปในภายหลัง นายท่านเมิง วิชาของข้าทำให้เจ้าพอใจหรือไม่ มาเถอะมาเลือกข้าเลย นี่เป็นสิ่งชั่วร้ายนะนายท่านเมิง <laughs> พวกนางกำลังหลอกล่อข้าให้เลือกอีกแล้ว คราวนี้ข้าจะไม่โดนหลอกหรอก แต่ว่าพลังเหล่านี้มีประโยชน์จริงๆ พวกเจ้าสองคนมีพลังที่แตกต่างกัน แต่ข้าเลือกได้เพียงแค่หนึ่งเดียวเท่านั้น ซึ่งมันทำให้ข้าตัดสินใจได้ยากมาก ทำไมพวกเจ้าไม่ปล่อยให้ข้าได้สัมผัสกับพลังของพวกเจ้ามากขึ้นในอนาคต เพื่อที่ข้าจะได้พิจารณาอย่างรอบคอบว่าข้าควรที่จะเลือกใครดี มีแบบอย่างในการลองใช้พลังล่วงหน้าโดยที่ยังไม่ได้ตัดสินใจเลือกหรือไม่ เราไม่ได้แค่สร้างข้อยกเว้นแต่ยังมอบพลังให้เขา ข้าหาเจ้าเจอแล้ว อันเทียน ศิษย์พี่จักรพรรดิแห่งตำหนักตรงหัว หลิวเหยียนจื้อ นี่แหละจักรพรรดินางช่างงดงามยิ่งกว่าหญิงสาวที่ข้าเคยพบมา อันเทียน เจ้าไม่ได้รับบาดเจ็บใช่ไหม นี่แน่เคล็ดวิชานมเบียด ข้าข้าไม่เป็นไร โอ้เว้ยน่าอิจฉาจริง ข้าอยากจะสัมผัสถึงจิตใจของจักรพรรดิด้วย เขาหล่อมากแม้แต่จักรพรรดิก็ยังหลงรักเขา สมกับที่เป็นท่านจักรพรรดิท่านตรงไปตรงมายิ่งนัก บัดซบข้าไม่เข้าใจเลยจริงๆ ว่าทำไมท่านถึงต้องสนใจเด็กคนนี้ด้วย ฟางศิลศิษย์พี่รองแห่งตำหนักตรงหัว ขอบคุณจักรพรรดิที่เป็นห่วงข้า ปีศาจหมาป่าถูกปราบแล้ว และข้าก็ไม่ได้รับบาดเจ็บใดๆเลย โอ้ เจ้าปราบปีศาจหมาป่าแล้ว แล้วตอนนี้ปีศาจหมาป่าตัวนั้นอยู่ที่ไหน ตรงนั้น อ้าว เฮ้ย ปีศาจหมาป่าหายไปไหน การทดลองใช้พลังสิ้นสุดลงแล้ว พันธนาการก็หายไป และปีศาจหมาป่าก็วิ่งหนีไปแล้ว นายท่านเมิง เราก็มีหลักการเช่นกัน และเราจะไม่ให้พลังแก่เจ้าจนกว่าเจ้าจะตัดสินใจ หา พวกนางกลับคำอีกแล้ว อย่างที่ข้าคิดไว้ ผู้หญิงนั้นเชื่อถือไม่ได้จริงๆ ท่านจักรพรรดิ ข้าขออภัยด้วย ข้ามีพลังไม่มากพอ และปีศาจหมาป่าก็หลุดหนีไปแล้ว ศิษย์พี่ใหญ่ปีศาจหมาป่าตัวนั้นมีขอบเขตพลังสูงกว่าท่านและคนอื่นได้ต่อสู้กับปีศาจตัวนั้นในตำหนักตรงหัวแต่กลับไม่มีผู้ใดสามารถหยุดนางได้แล้วท่านเพียงแค่คนเดียวจะสามารถเอาชนะปีศาจตัวนั้นได้ยังไงกันที่ท่านกล่าวออกมาก่อนหน้านี้เป็นแค่คำโอ้อวดต่อหน้าจักรพรรดิใช่หรือไม่ ฟางซินเขามักจะมีความขัดแย้งกับเมืองเทียนอานมาโดยตลอดให้ตายเถอะถ้าผู้หญิงมาก่อเรื่องก็คงจะไม่เท่าไหร่แต่ว่าตอนนี้แม้แต่ผู้ชายก็ยังมาหาเรื่องข้าด้วย ศิษย์พี่รองข้าพบย่าหลี่เหอในห้องของศิษย์พี่ใหญ่ข้าคาดว่าสิ่งนี้น่าจะเป็นสิ่งดึงดูดของปีศาจหมาป่าหาย่าหลี่เหอที่แท้แล้วก็เป็นเพราะย่าหลี่เหอนี่เอง ย่าหลี่เหอไม่มีประโยชน์สำหรับพวกเราผู้ฝึกตนแต่มันสำคัญอย่างยิ่งต่อการฝึกฝนของเผ่าอสัตว์อสูรข้าคิดว่ามันเป็นสากที่ท่านใช้มันเพื่อแลกเปลี่ยนกับปีศาจหมาป่าตัวนั้นสินะหา หานี่เขาพร่ำอะไรออกมานี้เคล็ดลับในการตีกรอบความผิดนี้ล้าสมัยเกินไปแล้ว แต่ถึงจะล้าสมัยแต่ก็มีประสิทธิภาพ เจ้าคิดจะจับข้าจริงๆหรือในกรณีนี้ก็ได้แต่ ปีศาจหมาป่าปีศาจหมาป่ากลับมาแล้ว ปกป้องจักรพรรดิ ปีศาจหมาป่าตัวน้อยเจ้ายังกล้ากลับมาอีกหรือเจ้ายังอยากจะถูกข้าทุบตีอีกงั้นหรือ นายท่านของข้าข้ารู้สึกประทับใจกับความแข็งแกร่งของท่านมากข้าตัดสินใจเปลี่ยนฝั่งแล้ว เจ้าคนที่ชื่อฟางซินตรงนั้นเขาเป็นคนสั่งให้ข้าโจมตีตำหนักหัวก่อนหน้านี้หาข้าจะไปยุยงอะไรมันต้องเป็นเจ้ากับเมืองเทียนอานที่สมรู้ร่วมคิดกันทำไมปีศาจหมาป่าตัวนี้ถึงกลับมา ปีศาจหมาป่าตัวน้อยเต็มไปด้วยบาดแผลดูเหมือนว่าเขาจะพ่ายแพ้ให้กับศิษย์พี่ใหญ่จริงๆศิษย์พี่ใหญ่หล่อเหลายิ่งนักเขาสามารถเอาชนะปีศาจหมาป่าที่มีขอบเขตพลังเหนือกว่าได้เป็นไปได้ไหมว่าที่ศิษย์พี่ฟางนั้นอยากจะใส่ร้ายศิษย์พี่ใหญ่กัน ปีศาจหมาป่าตัวนี้ต้องสมรู้ร่วมคิดกับเมืองเทียนอานเจ้ายังเชื่อในคำพูดของปีศาจด้วยหรือ ศิษย์พี่ฟางข้าเป็นคนช่วยเอาย่ามีเหอไปไว้ในห้องของศิษย์พี่ใหญ่ให้ท่านท่านจะตบรางวัลให้ข้าเท่าไหร่ ศิษย์พี่ฟางเมื่อสองวันก่อนข้าไปตลาดมืดเพื่อซื้อยาหมีเหอให้ท่านข้ายังไม่ได้เงินจากท่านเลยศิษย์พี่ฟางยาโป๊เปื่อยที่ท่านฝากข้าซื้อหมดแล้วศิษย์พี่ฟางคืนนี้ข้าไปกับท่านไม่ได้ศิษย์พี่ฟางศิษย์พี่ฟางเหล่าศิษย์น้องที่พ่ายแพ้ต่อปีศาจหมาป่านั่นเอง นะนี่มันบ้าอะไรกันศิษย์พี่ฟางศิษย์พี่ฟางครับ นำปีศาจหมาป่าตัวนี้ไปไว้ในห้องขังขอรับไม่ข้าไม่อยากแยกจากท่านเมือง นายท่านเมืองพลังของข้ามาทันหรือไม่ หน่อยหนังแม่มด เจ้าเพิ่งบอกว่าจะไม่ให้พลังทดลองกับเขาอีก ไม่ใช่หรือยังไง ผู้ใดจะสนใจกันแล้ว นายท่านเมืองต้องการข้าดังนั้นข้าจะทำมัน ไม่เลวข้าพอใจมากการช่วยเหลือได้ทันเวลาพอดี ส่วนเทียนจือ หากเจ้าไม่ทำงานหนักกว่านี้ข้าจะเลือกเสียนเมยเอ๋อนะ ไม่นะ นายท่านเมืองคิดให้ดีก่อน <laughs> เป็นแค่ผู้หญิงคิดจะสู้กับข้ายังเร็วไป ตอนที่สี่ศิษย์พี่ฟาง ทั้งหมดเป็นความผิดฐาน เป็นความผิดฐาน มะไม่เดี๋ยวก่อน นี่คือการใส่ร้าย เมิ่งเทียนอันต้องสมรู้ร่วมคิดกับพวกเขาล่วงหน้าแน่ เจ้าเด็กคนนี้ยังไม่ยอมรับอีก ข้าต้องทำยังไงดีนะ ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของข้าเอง วาจาทรงพลัง นี่เป็นทักษะคำพูดที่มีพลัง ซึ่งสามารถทำให้เป้าหมายรู้สึกผิดในการกระทำต่างๆที่ผ่านมา เฮ้อ ข้าขอโทษ ข้าเป็นคนทำทุกอย่าง ข้าเป็นคนวางยาหมี่เหอไว้ในห้องของศิษย์พี่ใหญ่ จากนั้นข้าแอบวางยานอนหลับไว้ให้ผู้พิทักษ์ดื่ม หลังจากนั้นข้าก็ปล่อยให้ปีศาจหมาป่าเข้ามา ที่แท้ศิษย์พี่ฟางก็เป็นคนแบบนี้ ข้าดูศิษย์พี่ฟางผิดไป ศิษย์พี่ฟางใจร้ายเกินไปแล้ว คนเหล่านี้เชื่อคำพูดจริงๆ แม้ว่ามันจะเป็นความจริงก็ตาม ศิษย์พี่ ข้าจะไม่กล้าทำผิดแบบนี้อีกแล้ว นี่คือยาแก่นแท้ที่ข้าซื้อด้วยเงินจำนวนมาก เมื่อไม่กี่วันก่อน ข้าหวังว่าศิษย์พี่จะให้อภัยข้า หากเจ้ารู้ว่าเจ้าทำผิดพลาด เจ้าก็ย่อมสามารถแก้ไขได้ หากเจ้าสำนึกผิดอย่างจริงใจ ข้าก็พร้อมที่จะให้อภัยเจ้า หือ ขอบคุณศิษย์พี่ใหญ่ อาศิษย์พี่ใหญ่สามารถเผชิญหน้ากับคำใส่ร้ายเช่นนี้ได้อย่างใจเย็น เขายังให้อภัยคนที่ทำผิดอีกด้วย ศิษย์พี่ใหญ่ช่างมีคุณธรรมและหล่อเหลาจริงๆ นี่คือวิธีการจัดการของข้านายท่านรู้สึกอย่างไร สุดท้ายแล้วการกระทำของเจ้าก็ครอบคลุมผู้อื่นเหมือนกัน แล้ววิธีของข้ามันแตกต่างได้อย่างไร เสแสร้งมาก ตอนนี้เจ้าสองคนแทบจะไม่ต่างกันเลย เฮ้อกลิ่นนี้ เออ ท่านจักรพรรดิท่านกำลังทำอะไร หือ อันเทียน เหตุใดเจ้าถึงมีลมปราณปีศาจที่แข็งแกร่งอยู่บนร่างกายของเจ้า คืนนี้เจ้ามาที่ห้องของข้า ศิษย์พี่ใหญ่มีบุญจริงๆ จักรพรรดิคงจะตกเป็นของศิษย์พี่ใหญ่แล้ว ข้าเกือบลืมไปว่านี่เป็นนิกายฝ่ายธรรมะ ตอนนี้ข้ากำลังมีปัญหาใหญ่แล้ว กลางคืน จักรพรรดินั้นทรงพลังมาก แม้ว่าข้าจะอยากจะหนีแต่ก็ไม่สามารถหนีจากเงื้อมือของนางได้ เนื่องจากนางไม่ได้เปิดเผยข้าในกลางที่แจ้งให้คนอื่นรู้ นั่นหมายความว่านางยังไม่มีเจตนาที่จะทำลายข้าดังนั้น นางเลยเรียกข้ามาพบตอนกลางคืน เสียนเมยเอ๋อวิชาของเจ้าทำให้ข้าถูกจักรพรรดิสงสัย เอ๋นายท่านเมืองข้าผิดไปแล้วข้าจะหักคะแนนของเจ้า ฮึฮึข้ารู้อยู่แล้วว่าวิชาของนางแม่มดคนนี้จะทำให้นายท่านต้องพบเจอปัญหา นั่งลง ท่านจักรพรรดิข้า อันเทียน ในฐานะลูกศิษย์ผู้ยิ่งใหญ่ของตำหนักตงหัวของข้า เจ้าเป็นผู้ฝึกตนที่มีเกียรติและชอบธรรม ทำไมเจ้าถึงอยากจะสัมผัสวิชาปีศาจชั่วร้ายกัน ท่านจักรพรรดิโปรดใจเย็น ข้าคิดว่าสิ่งที่เรียกว่าความดีและความชั่วเป็นเพียงแนวคิดที่กำหนดโดยโลก ไม่มีความแตกต่างระหว่างความดีและความชั่วในการเลือกวิชาฝึก และมีเพียงความคิดชั่วร้ายภายในใจของผู้ฝึกตน ผู้ฝึกตนชั่วร้ายล้วนแต่ทำชั่วช้าเจ้าจะพิสูจน์ได้อย่างไรวะ ความชั่วไม่มีอิทธิพลกัน แม้แต่ผู้ฝึกตนฝ่ายธรรมก็ยังมีคนทำชั่วและผิดศีลธรรมอยู่ด้วยไม่ใช่หรือ พวกเขาทั้งหมดได้ฝึกฝนวิชาชั่วร้ายหรือไม่ นอกจากนี้ท่านควรที่จะเปิดใจและมองให้เปิดกว้างกว่าเดิมนะขอรับ ข้าไม่สนใจแล้ว เจ้าฝึกฝนวิชาชั่วร้าย แล้วข้าจะปล่อยให้เจ้าหลงเดินเข้าไปในทางคดเคี้ยวไม่ได้ ท่านได้โปรดใจเย็นก่อนขอรับ ผู้หญิงเป็นสิ่งที่มีชีวิตที่ไร้เหตุผลเสียจริง ดังนั้นแล้ววันนี้ข้าจะ ข้าจะสอนบทเรียนการฝึกฝนวิชาของการบ่มเพาะคู่ที่แสนวิเศษให้กับเจ้าเอง ตอนที่ห้า ปรมาจารย์นิกายมีความแตกต่างระหว่างชายและหญิง โปรดเคารพตัวเองด้วย ฮึฮึไม่ต้องอายไปหรอก เจ้าไม่พอใจกับรูปลักษณ์ของข้าอย่างนั้นหรือ อันเทียน ความรู้สึกสัมผัสนี้ใครจะควบคุมมันได้ ไหมจักรพรรดิยังคงสอบสวนข้าเกี่ยวกับการฝึกฝนวิชาชั่วร้าย ทำไมนางถึงเปลี่ยนทัศนคติในพริบตากัน หรืออาจจะเป็น เสียนเมยเอ๋อ เจ้าออกมาหาข้า เจ้าค่ะนายท่านมีคำสั่งอะไรอย่างนั้นหรือ อากล้ามเนื้ออกแรงดีจริงๆ เจ้ากำลังสร้างปัญหากับรูปลักษณ์ของปรมาจารย์นิกายอย่างนั้นหรือ การพูดคุยระหว่างเมืองเทียนอานกับเสียนเมยเอ๋อและส่วนเทียนจื้อนั้นไม่มีผู้ใดได้ยิน ข้าสร้างปัญหาให้กับนายท่านก่อนหน้านี้ดังนั้นแล้ว ข้าเลยต้องทำอะไรสักอย่างเพื่อชดเชยความผิดของข้า ตอนนี้จักรพรรดิแห่งความงามได้รับพลังเสน่ห์แห่งความปรารถนาของข้าแล้ว และนางกำลังหลงรักท่านเมิงโดยสมบูรณ์จะเจ้า อันเทียน นี่ข้าถูกถอดเสื้อผ้าตั้งแต่เมื่อไหร่กัน นี่เจ้าไม่อยากให้ข้าเลือกเจ้าแล้วหรือไง หือ นายท่านไม่พอใจอย่างนั้นหรือ มันคงยากถ้าจะให้ข้ายกเลิกมัน แต่ถ้าหากนายท่านเลือกข้า ข้าจะคิดดูอีกที สะช่วยด้วย แสงสำละล้าง ใหญ่แม่มด เจ้าต้องการแกล้งนายท่านอีกนานแค่ไหน การใช้วิธีที่น่ารังเกียจเส้นนี้ เพื่อบังคับให้นายท่านเมิ่งตัดสินใจเลือกเจ้า ข้าไม่เห็นด้วย สิ เจ้ายังจะมาขัดขวางความสำเร็จของข้าอีกงั้นเหรอ ข้าไม่สนใจแล้ว ไม่ว่ายังไงวันนี้ข้าก็ต้องให้นายท่านเลือกข้า หลังจากอยู่ด้วยกันมาหลายปี ข้าก็พบวิธีที่จะยับยั้งเจ้าได้แล้ว ข้าเพิ่มความไวต่อความรู้สึกของร่างกายของเจ้าเป็นร้อยเท่า เจ้ารู้สึกอย่างไรบ้าง อาจะใหญ่แม่มด เจ้าใส่กลอุบายสกปรก นี่มันล้มเหลวเหรอ ข้าจะเสียตัวจริงหรือ อันเทียน มาให้ข้าได้ลิ้มรสของลับของเจ้าหน่อยเถอะ ฮะ มันจะโผล่แล้ว ส่วนเทียนจื้อ ถ้าเจ้าช่วยข้า ข้าจะพิจารณาเลือกเจ้า ท่านเมิง ข้ารอคำพูดนี้ของเจ้ามานานแล้ว หาอะไรน่ะ อารอดแล้ว เอ๊ะ เมื่อครู่นี้ข้าทำอะไรลงไป เกือบไปแล้ว ข้าเกือบที่จะสูญเสียความบริสุทธิ์ไปแล้ว ท่านจักรพรรดิระดับพลังของข้ายังตื้นเขิน และข้าคิดว่าวิธีการฝึกฝนการบ่มเพาะคู่ที่ท่านกล่าวถึงนั้น ตัวข้าไม่มีคุณสมบัติพอ ข้ายังมีเรื่องอื่นที่ต้องทำอีก เช่นนั้นข้าขอตัวลา มา เมื่อครู่นี้เกิดอะไรขึ้นกับข้า ข้ารู้สึกเหมือนควบคุมตัวเองไม่ได้ แต่ว่าอันเทียนจริงจังมากกับสถานการณ์เช่นนี้ เขาไม่ได้ถูกร่างกายผู้หญิงยั่วยวน เขาทนได้จริงหรือ เขาทำให้หัวใจของข้าเต้นแรงยิ่งนะ เจ้าแกล้งทำเป็นตกอยู่ในการควบคุมของข้า เจ้ามันไร้ยางอายจริงๆ แบบนี้น่ะเหรอที่เรียกว่าระบบสวรรค์น่ะ ฮึๆ ข้าไม่เคยหลอกลวงผู้อื่นสักหน่อย ท่านเมิง เจ้าบอกว่าจะเลือกข้าเส้นนั้นเรามาทำสัญญากันเถอะ ขอโทษ แต่ดูเหมือนเจ้าจะเข้าใจผิด ก่อนหน้านี้ข้าพูดว่าพิจารณาเลือกเจ้า แต่ข้าไม่ได้บอกว่าข้าต้องเลือกเจ้า หาอะไรนะ เจ้าใจร้ายเกินไปแล้ว